ครับสวัสดีครับ ก็ ช่องเกษตรพอเพียงนะครับ ก็มื้อนี้สิมาเว้าถึงว่า ข้าวนี่ครับข้าวนาหว่านนี่หว่านถี่หรือหว่านห่างดีครับ ราคานี้มันสิหว่านห่างเป็นจั่งใดหว่านถี่เป็นจั่งใด ตอนมันใหญ่ขึ้นสิเป็นจั่งใด ก็ สิพามาเบิ่งในคลิปนี้ครับ นี่ครับผมสิให้เบิ่งหม้องมันถี่ก่อนครับ ถ้าหว่านถี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ หว่านถี่นี่ หว่านถี่นี่มันสิบ่แตกกอครับ นี่มันสิขึ้นต้นเดียวเลยครับ เห็นบ่ครับ มันสิขึ้นต้นเดียวเลยครับ ก็บางคนก็ว่าหว่านถี่ดีกว่าหว่านห่าง ก็ตัวนี้มันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะครับ แต่ว่าตามที่ประสบการณ์ที่ผมเฮ็ดมาหลายปีก็ ผมว่าหว่านห่างน่าจะดีกว่าครับ แต่ว่าถ้าหน้าหน้าน้ำมาเร็วก็หว่านถี่อาจจะดีกว่าครับแต่ว่าถ้าหน้าโนนๆนี่ ผมว่าหว่านห่างดีกว่าครับเพราะว่า คันมันมีน้ำมันสิบ่แตกกอครับ คันนามีน้ำเร็วนี่มันสิบ่แตกกอแต่ว่าถ้านาบ่มีน้ำแต่ว่าดินซุ่มจั่งซี้ครับนี่ นี่ดินซุ่มจั่งซี้นี่ ข้าวมันสิแตกกอดีแรงครับถ้าเกิดมันห่างนี่ครับ นี่แต่ตัวแต่ว่าหม้องนี้มันถี่สังเกตเบิ่งคือกาเลยครับนี่ นี่ครับ แต่ข้อดีคือ ข้อดีคือมันบ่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 มีหญ้าครับหญ้าบ่ขึ้นครับ นี่ครับข้อดีมัน แล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องหว่านห่างครับ มันสิต่างกันจั่งใด อ่าครับก็ นี่คือหม้องหว่านห่างครับ นี่สังเกตสิแนมเห็นดินมั่งบ่เห็นมั่งครับ นี่ครับบ่คือหม้องว่างหันหม้องว่างหันมันสิแนมบ่เห็นดินเลยครับมันสิแจบเลย ก็ สิให้เบิ่งข้อดีของข้าวห่างครับ นี่ครับ ข้อดีของข้าวห่างครับ กาที่เห็นนี่คือจากข้าวเม็ดเดียวนะครับนี่ นี่ครับจากข้าวเม็ดเดียวกาสังเกตเบิ่งโตทีที่ผมให้เบิ่งไว้วางหัน มันสิขึ้นต้นไผต้นมันเลยครับมันสิบ่แตกกอแนวนี้ แต่ว่าต้นนี้ข้าวห่างสังเกตบ่ครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่จากข้าวบ่กี่เม็ดได้นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ แตกกอดีครับ นี่ครับเบิ่งหม้องนี้ครับ แตกกอดี นี่แตกกอดีหมดครับ สังเกตเบิ่งมันสิเป็นกอเป็นกออยู่คือตะไคร่นี่ครับ คือต้นตะไคร่นี่ครับ นี่ครับมันสิแตกกอดีครับแถวนี้ครับ กะวังหันก็เป็นนาผมคือกันล่ะครับหม้องนี้ก็เป็นนาผมคือกันแล้ว ผมลองหว่านเปรียบเทียบกันเบิ่งนะครับ ไอ้หม้องหว่านถี่กับหม้องหว่านห่างตัวใดสิดีกว่าครับ ปรากฏว่าหม้องหว่านห่างนี่ข้าวสิ ใบใหญ่ครับ สังเกตบ่ครับใบสิใหญ่ ใบใหญ่แล้วก็แตกกอดีครับ ตอนแรกห่างแห้งนะครับ พักหนึ่งไอ้มันมันมาสิฮอดกันครับนี่มันแตกกอออกสิฮอดกันสิเต็มหมดล่ะ แต่บ่คือหม่องหว่านถี่ครับหม่องหว่านถี่มันก็ถี่ตั้งแต่ต้นขึ้นเลยครับ และใบข้าวมันสีน้อยๆครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ต้องใส่ปุ๋ยให้หลายกว่าหม่องหม่องหว่านห่างครับ เพราะว่าหม่องหว่านห่างนี่ใส่ปุ๋ยน้อยๆมันก็งามครับบ่คือหม่องหว่านถี่ แต่หม่องหว่านถี่เนี่ยต้องใส่ปุ๋ยหลายเติบครับให้ มันจั่งสิซัดโต เพราะว่ามันแน่นกันแรงครับ นี่ครับก็คลิปนี้ก็ พามาเบิ่งส่ำนี้แหละครับ นี่ครับสิให้เบิ่งหม้องนี้ครับ นี่ครับเบิ่งเด้อครับ ข้าวหว่าน ห่างครับ นี่สังเกตเบิ่งหม่องแนมเห็นดินก็เห็นครับ นี่ครับมีหญ้าขึ้นแหน่นิดหน่อยบ่เป็นหยังครับ สังเกตเบิ่งใบครับใบสีใหญ่ครับนี่ นี่ปุ๋ยบ่ทันได้ใส่เลยนะครับแค่รองพื้นไว้ซื่อครับนี่ นี่รองพื้นไว้แล้วก็ ผ่านไปสามเดือนมันก็เป็นแบบนี้เลยครับ หญ้าก็บ่ได้ฉีดครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ ไอ้มาแนะนำเป็นทางเลือกครับ ว่าข้าวหว่านห่างกับหว่านถี่สิเอาแบบใดดี ผมก็ให้เบิ่งแบบชัดเจนแล้วเนาะครับ ข้าวหว่านถี่นี่สิขึ้นต้นเดียวๆเลยครับอย่างมากก็แตกกอก็อย่างมากออกสองหน่อแค่นั้นครับ แต่ตัวนี้สังเกตเบิ่งครับ นี่ครับเป็นสิบครับ นี่แตกหน่อออกเป็นสิบเลยครับ นี่นี่จากข้าวเม็ดเดียวครับนี่จากข้าวเม็ดเดียวสังเกตเบิ่งครับ นี่นับได้เลยครับเป็นสิบสิบขึ้นอยู่แล้วครับ ครับข้อดีมันก็ต่างกันครับ ครับก็ ไอเป็นความรู้นิดๆหน่อยๆมาฝากเกษตรกรเฮาเนาะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางในการหว่านข้าวปีหน้าก็ได้เด้อครับ ก็ประสบการณ์แล้วก็พื้นดินแต่ละหม้องก็บ่คือกันครับก็ปรับตัวให้ถือกับพื้นดินเจ้าของครับ ส่วนตัวนี้มันเป็นดินทรายเนาะครับแล้วก็เป็นนาที่น้ำมาช้าครับเป็นนาโนน เป็นนาสูง นี่ครับ ก็ข้อดีของนาที่น้ำมาช้าก็ ข้าวแตกกอดีครับแต่ข้อเสียคือหญ้าขึ้นครับ นี่ครับข้อเสียคือมีหญ้าขึ้นครับนี่นี่ว่านห่าง ว่านห่างข้อเสียคือมีหญ้าขึ้นครับ ก็บ่เป็นหยังครับก็คุมได้ส่ำนี้ครับ แต่ซุปีก็ฉีดยาครับแต่ปีนี้บ่ได้ฉีดครับ นี่ครับมันมีวิธีเฮ็ดอยู่ครับที่บ่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้า เดี๋ยวผมสิเฮ็ดเป็นคลิปต่อไปครับลงให้เบิ่ง ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่ครับ ไอ้ผู้ใดที่เข้ามาติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เด้อครับสวัสดีครับ